สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวชายหาดทะเลพัทยายามเย็นเนาะค่ะ นี่ก็ประมาณจะ2 ทุ่มเนาะค่ะทุกคน เก็บคลิปมาเรื่อยๆ บรรยากาศยามค่ำเนาะค่ะ ไฟแสงสี คนเพิ่นก็มาพักผ่อนกันหลายเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าอากาศเพิ่นน่ะ ก็เพิ่ง2 ทุ่มเนาะยังบ่2 ทุ่มดีอยู่ค่ะทุกคน มานั่งพักผ่อน รับลมทะเลกันค่ะ เดินเล่นเดินออกกำลังกายกัน รถ ถนนเลียบชายหาดก็ติดติดค่ะทุกคน เนี่ย ติดค่ะ คนเพิ่นนั่งกัน นั่งกันเล่นเป็นแถว อากาศก็ดี นักท่องเที่ยวก็หลายหลายค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวต่างชาติ
Ovaj je, mislim, ono baš.
เพิ่นก็มาซุ่ม พักผ่อนกินข้าวกันเนาะค่ะนะ เอาเตียงเอา สาดเอาเสื่อมานั่งกันนะคะทุกคน นี่ น้ำทะเลขึ้นค่ะ ช่วงกลางวันเพิ่นจะลงเนาะค่ะ น้ำทะเล มานั่งเล่นกันพักผ่อน เดินเล่นกัน กินลมชมวิวเนาะค่ะ อากาศก็เย็นเย็นค่ะทุกคน เนี่ยมุมนี้นั่งหลายกับคน มานั่งกัน นั่งพักผ่อน เอาเตียง เตียงพับมานั่งกันเลยเนาะค่ะ ไม่ถ่ายผู้หญิงนะคะ ไม่ถ่าย เดินไปทางอื่นสิ เดินมา นี่ค่ะ เพิ่นกะสิอยากบ่เข้ากล้องนะคะ เพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้องพวกไอ้นะ บางคนเพิ่นก็บ่อยากเข้ากล้อง เฮาก็หลบๆ แน่เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นยืนไอ้ตามต้นบักพร้าวอะนะคะ ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะทุกคน เพราะข้างบนมันเปิดเพลงค่ะทุกคน ข้างบนมันเปิดเพลงก็เลยลงมาข้างล่าง ตรงชายหาดทะเลค่ะ ถ้าไปเดินตรงฟุตบาทกะไปติดเพิ่นยืนเนาะค่ะ และน้ำขึ้นขึ้นเลยค่ะทุกคน เพราะช่วงข้างเพิ่นเป็นบาร์เนาะค่ะทุกคน เป็นบาร์เพิ่นก็สิเปิดเพลง เราก็ต้องได้มาเดินในทราย เดินทรายก็เดินยากๆ ค่ะทุกคน มึง คันเฮาถ่ายไอ้อยู่ตรงฟุตบาทก็บ่ได้ <laughs> เฮาก็เข้าใจอยู่ เฮาก็บ่ถ่ายเพิ่นดอกเนาะค่ะ เพิ่นจะยืนกันเป็นแถวอยู่ แม่อย่าแพนกล้องมาทางหนูนะ เออ เพิ่นว่า ก็เลยว่ารู้แหละค่ะ ก็เลยว่า หนูไม่อยากเข้ากล้องวะนะ ขั้นข้างบนก็เป็นไอ้ เพราะตรงข้ามเพิ่นเป็นบาร์นะคะทุกคน เพราะบาร์แล้วก็เป็นร้านอาหารเพิ่นเป็นแถวเลยเนาะค่ะ ไปลงกับลิขสิทธิ์อีก คนมารับลมกัน ก็บ่คือหน้าเทศกาลเนาะค่ะ ไปค่ะ เดินกันต่อ กินลมชมวิวทะเล ก็เดินไกลอยู่เด้อค่ะ เสียงไอ้เพลงอยู่ไกลๆก็ได้ยิน แต่คิดว่าบ่เข้าในโทรศัพท์ดอกเนาะค่ะทุกคน น้ำทะเลเริ่มลงแล้วค่ะ เนี่ย เห็นพวกไอ้กาบหอยกาบหยังนะคะ เดินจากพัทยาใต้ เนี่ย จะถึงพัทยากลางแล้วค่ะ แต่ว่าตรงนี้ คนจะบ่นั่งหลายคืออยู่หาดจอมเทียนเนาะทุกคน มีก็เป็นห่างๆค่ะเนี่ย เดินถ่ายค่ะทุกคน ชมบรรยากาศไฟแสงสี เมืองพัทยานะคะ ก็สิบ่เดินเลยล่ะค่ะวันนี้ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆทุกคนค่ะ